ซูซูกิจัดหนักจัดเต็มส่งท้ายปีกับ Suzuki Triple Bonus Deal สุดพิเศษให้สูงสุดถึง 3 ต่อสำหรับข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ บุคลากรทางการแพทย์ เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียน พนักงานเงินเดือน ข้าราชการ และพนักงานรัฐวิสาหกิจ จนถึงวันที่ 31 ธันวาคมเท่านั้นครับ สอบถามรายละเอียดได้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศครับ เมดิมาสหน้ากากอนามัยที่โรงพยาบาลชั้นนำเลือกใช้ มาตรฐาน ASTM F2100 Level 1 จาก Nelson Lab ปกป้อง 3 ชั้น กันฝุ่น PM 2.5 และไวรัสอย่างมีประสิทธิภาพ มีสีให้เลือกหลากหลาย ดำ ขาว เขียว เหลือง ฟ้าม่วง และส้มสำหรับถวายพระสงฆ์และลายการ์ตูนสำหรับเด็ก เปิดขายปลีกและส่งแล้ว สั่งซื้อคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ 5 ทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ข่าวประจำวันศุกร์ที่ 8 ธันวาคมนะฮะ วันนี้ข่าวมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เราก็จะคัดเฉพาะข่าวที่มันสำคัญจริงๆ เรื่องที่มันต้องคุยกับแฟนช่องแฟนเพจจริงๆนะครับ มาลงคลิปในวันนี้ละกันนะฮะ ว่ากันด้วยเรื่องแรกนะครับ เอริกเทนฮากไปให้สัมภาษณ์นะครับกับนิตยสาร United We Stand ของแอนดี้มิเทนนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวบทสัมภาษณ์เต็ม เรามาว่ากันอีกทีหนึ่ง แต่ว่า เราไปสรุปนะครับบทสัมภาษณ์นี้เอา key สำคัญเลยจาก Paul Hurst ผู้สื่อข่าว tier 1จาก Times นะครับที่เขาสรุปมาฝากเรานะครับมี 2 ประเด็นนะครับที่ Paul Hurst ตีพิมพ์ลง The Times นะครับ เรื่องแรก เอริกเทนฮากบอกว่าเขาเนี่ย ชอบที่จะมาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เพราะว่ามันคือความท้าทายครับ นะครับ เทนฮากบอกว่าเขาเนี่ยชอบทีมของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน ในปี 1999 ที่คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ที่ชนะบาเยิร์นมิวนิก2-1 มันสร้างแรงบันดาลใจมาก มันหมายถึงการสร้างทีมสโมสรที่ยิ่งใหญ่สโมสรหนึ่ง และทุกคนเนี่ยก็มักจะบอกกับเขาว่า คุณเนี่ยประสบความสำเร็จในการคุมทีมนี้ไม่ได้หรอก มันเป็นไปไม่ได้ แต่สำหรับตัวเขาเนี่ยเขามองว่ามันเป็นเรื่องที่น่าท้าทาย เขารู้แหละว่ามันไม่ใช่งานง่ายแต่ว่านี่คือสโมสรที่ยอดเยี่ยม ภายใต้ แฟนบอล ที่ยอดเยี่ยมเช่นกัน นะครับเทนฮากบอกว่าทุกคนเนี่ยรักแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือไม่ก็เกลียดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเลยเขาเนี่ยชอบ สโมสรแบบนี้เพราะว่าอาแจ็กซ์ก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน มันเป็นงานที่ยากที่สุดแต่เขาต้องการซึ่งความท้าทายนะครับเทนฮากให้สัมภาษณ์แบบนี้กับ United We Stand นะฮะ ฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยเอาละอย่างน้อยบรรยากาศ หรือว่าเรื่องราวต่างๆของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันมีแต่ข่าวดีมากขึ้นหลังจากทีมคว้าชัยชนะ นะครับแล้วก็อีกหนึ่งประเด็นนะครับที่ พอล เฮิร์สตีพิมพ์ลงไป ก็คือเรื่องราวของเอริกเทนฮาก ที่ณตอนนี้ก็ยังไม่ได้เคลียร์กับเจดอนซานโช นะครับซึ่ง United We Stand ครับก็ถามเอริกเทนฮากไปว่า ถ้าสมมติย้อนเวลากลับไปได้ เขาจะกลับไปแก้อะไรเกี่ยวกับ ความสัมพันธ์กับจาดอนซานโชหรือเปล่า เทนฮากบอกว่าไม่ ผมจะไม่ทำอะไรที่มันแตกต่างไปจากเดิม เช่นกันนะครับ ทาง United We Stand ก็ถามว่าเอริกเทนฮากเนี่ยเซ็นนักเตะไป7คนในซัมเมอร์ที่แล้วแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ทีมก็ยังไม่สมบูรณ์แบบอยู่ เทนฮากโดนถามนะครับว่าตลาดเดือนมกราคมเนี่ยเขาจะเซ็นใครเข้ามาเสริมทีมหรือเปล่า เทนฮากบอกว่า คงไม่น่าจะเสริม นะฮะ แต่ถ้าสมมุติว่า มันมีสิ่งที่ควรจะขยับเพื่อพัฒนาทีม เราก็ต้องทำ สิ่งที่เราคาดหวังจากนักเตะทุกคนเมื่อมาที่แคริงตันคือทุ่มเทเต็มที่ทำให้ดีที่สุดในฐานะสโมสรเนี่ย คุณต้องเปลี่ยนแปลงคุณต้องพัฒนามันแต่ถ้าคุณสามารถ หาสิ่งที่ดีกว่า และอยู่ภายใต้กฎ FFP สโมสรก็ควรจะไปนะแต่ในความเป็นจริงแล้วในตลาดซื้อขายเนี่ยแน่นอนว่า คุณคงไม่สามารถที่จะดึงนักเตะคุณภาพมาได้ในช่วงตลาดหน้าหนาวครับมันเป็นตลาดแก้ไม่ใช่ตลาดสร้างเหมือนกับตลาดซัมเมอร์ เพราะว่านักเตะระดับท็อปเนี่ยเขาจะไม่ย้ายทีมในช่วงตลาดนี้ นะครับ มันอาจจะเป็นนักเตะที่ บาดเจ็บนักเตะที่แบบโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีหรือว่าปรับตัวกับสโมสรเดิมไม่ได้นะประมาณนี้ฮะสำหรับบทสัมภาษณ์ของเอริกเทนฮากนะครับ เรื่องดีๆของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นำมาฝากกัน4เรื่องเรื่องแรกไปกันแบบ เข้าประเด็นเลยแล้วกันนะครับอามัดเดียโลกลับมาซ้อมเต็มที่กับทีมชุดใหญ่สักทีหนึ่ง เพราะว่าอามัดเนี่ยหายไปนานมาก นะครับว่าตามตรงซีซั่นนี้ก็ มีปัญหาเรื่องสภาพความฟิตตั้งแต่ ก่อนเปิดฤดูกาลละ นะครับแล้วตอนนี้กลับมาซ้อมแล้วหลังจาก มีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าครับ นั่นคือเรื่องแรกนะฮะ ประเด็นที่2นะครับ การพูดคุยของเซอร์เดฟเบรลสฟอร์ดแล้วก็ชองโคลดบลองจาก Ineos นะครับ กับตัวแทนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าเซอร์จิมเรดคลิฟไม่ได้มาเองแต่ว่าก็ส่งชองโคลดบลองกับเบรลสฟอร์ดซึ่งเป็น2ทีมงานของเซอร์จิมมาคุยนะครับและทุกอย่าง น่าจะใกล้เสร็จสิ้นแล้วนะครับตามรายงานจาก tier 1เดวิดออนสตีนจาก The Athletic นะครับส่วนเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงไมค์คีแกนก็บอกว่าอาจจะ late หน่อยนะครับแต่สุดท้ายก็คาดกันว่าน่าจะอยู่ในเดือนนี้แหละเพราะมันคือเดือนสุดท้ายของปีละ นะครับฉะนั้นใครที่ถามมาว่าเซอร์จิมจะ take 25% เมื่อไหร่ก็ใกล้แล้วครับ แล้วก็อีกหนึ่งประเด็นสุดท้ายนะครับ ไปกันที่ผลพรีเมียร์ลีกเมื่อวาน ซึ่งผมก็งงเหมือนกัน คือจริงๆเนี่ยก่อนแข่งเนี่ยแมนยูไนเต็ด มีโอกาสที่จะโดนนิวคาสเซิลแซง มีโอกาสที่จะโดนสเปอร์ทิ้งห่างออกไปนะครับ คือก่อนแข่งเนี่ยสเปอร์มี 27 แต้มเท่ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่แหละนะครับ แล้วสเปอร์เปิดบ้านเจอเวสต์แฮม ขณะที่นิวคาสเซิลที่อยู่ข้างล่างของแมนยูไนเต็ดหลังจากที่แมนยูไนเต็ดชนะเชลซีแล้วก็แซงขึ้นไปเนี่ยนิวคาสเซิลบุกเยือนเอเวอร์ตัน ปรากฏว่านิวคาสเซิลบุกไปแพ้เอเวอร์ตัน 3-0 ครับ เดอะไวท์แม็กนิลอับดุลไลดูกูเร่แล้วก็เบโตยิงคนละประตู เป็นเกมที่นิวคาสเซิลพลาดกันเองเยอะด้วย นะครับ โดยเฉพาะทางเกมรับฝั่งขวาทำเสียบอลเองนะครับ แล้วก็เอเวอร์ตันก็ลงโทษไป นะฮะนิวคาสเซิลก็ พลาดเกมสำคัญครับ ส่วนท็อตแนมฮอตสเปอร์ เปิดบ้านเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด ปรากฏว่า แพ้เหมือนกัน นะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์แพ้เวสต์แฮมไป1-2 สเปอร์นำก่อนจากคริสเตียนโรเมโรครับ แต่ว่าจารัดโบเวนกับเจมส์วอร์ดพราวส์ยิงคนละประตูให้กับเวสต์แฮมในครึ่งหลัง ในเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับ และนั่นทำให้ตารางคะแนน เป็นแบบนี้ฮะ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ ยังมีแต้มเท่ากับยูไนเต็ดนะครับ ยังอยู่ที่ 5 แต่ว่า ก็พลาดที่จะทำคะแนนไปเทียบเท่ากับแมนซิตี้ ขณะที่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะฮะ อยู่ที่ 7 ของตารางเหมือนเดิม แล้วก็พลาดการแซงปีศาจแดงเหมือนกัน และ ทำให้สถานการณ์ตอนนี้ครับแมนยูไนเต็ดตามแมนซิตี้3คะแนน ผมใช้คำว่า 3 คะแนนครึ่งแล้วกัน เพราะว่าประตูได้เสียยูไนเต็ด0ซิตี้เขาบวก 19 นะครับ ฉะนั้นตามประตูได้เสียยากอยู่แล้ว นะฮะ แต่มันก็แค่ 3 คะแนน ตามวิลล่า 5 คะแนน ตามลิเวอร์พูล 7 คะแนน ตามอาร์เซนอล 9 คะแนนว่ากันไป แต่ถ้าเป้าหมายคือ top four เนี่ย ตามแค่ 3 คะแนนเท่านั้น ฉะนั้นสิ่งที่ยูไนเต็ดต้องทำนะครับในทุกเกมต่อจากนี้เอาแค่สุดสัปดาห์นี้กับบอร์นมัธก่อน ไม่ต้องสนใครครับ ชนะ ชนะ ชนะเท่านั้น ชนะไปเรื่อยๆ ทรงบอลวิธีการเล่นแน่นอนต้องมีครับ แต่ว่า สำคัญที่สุดเลยครับ เก็บชัยชนะให้ได้ แล้วเดี๋ยวขวัญและกำลังใจ แล้วเดี๋ยวอะไรหลาย ๆ อย่าง ก็จะตามมาเองครับ วันนี้ข่าวไม่ค่อยเยอะครับอย่างที่บอกนะครับ เราก็สรุปเรื่องที่มันสำคัญจริง ๆ มาฝากแฟนช่องแฟนเพจ ใครจะไปคิดว่าตื่นเช้ามาปุ๊บ โห สเปอร์แพ้ นิวคาสเซิลแพ้ เซอร์จิมใกล้แล้วครับ กับหุ้น 25% แล้วก็อามัดกลับมาเป็น 4 เรื่องดีของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำ สัปดาห์นี้ครับ คุณคิดว่าสถานการณ์ณเวลานี้ ยูไนเต็ดจะติด top four ไหมครับเพราะอะไรนี่คือคำถามที่อยากจะฝากแฟนช่องแฟนเพจไว้นะฮะ ใครมีความเห็นอย่างไรก็ลองนำเสนอคอมเมนต์ของแต่ละท่านเข้ามาได้ นะครับแล้วก็ช่วงท้ายนะครับท่านใดก็ตามที่อยากจะ ติดต่องานหรือว่า อยากจะ สนับสนุนนะครับดูบอลกับแนทนะครับก็มีช่องทางอยู่ด้านล่างครับที่ Line @talktonat นะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็ แฟนเพจแฟนช่องที่ ชื่นชอบ การพูดคุยสบายๆแบบดูบอลกับแนทนะครับแบบนี้มารายงานข่าวกันก็ฝากกดไลค์ครับกดกระดิ่งกด subscribe นะครับแล้วก็ฝากแชร์คลิปนี้ทั้งหมดก็จะเป็นกำลังใจให้กับดูบอลกับแนทในการทำเนื้อหาต่อไปนะครับทั้งหมดคือ5ทีปีศาจแดงประจำวันนี้ครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ วันนี้สั้นๆไม่ยาวมากครับ